สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาถามหมอเบนนะคะว่าฟิลเลอร์แต่ละตำแหน่งแต่ละจุดที่ฉีดเนี่ยมันสามารถทำให้คนที่ฉีดอะค่ะสวยขึ้นหรือว่าดูดีขึ้นได้อย่างไรบ้าง งั้นเริ่มที่ตำแหน่งแรกเลยค่ะหมอคือตำแหน่งใต้ตากับหน้าแก้ม
จริงๆ แล้วพอเวลาที่เราเริ่มมีอายุเยอะขึ้นนะคะ
ค่ะ
มันเกิดปัญหากระดูกเริ่มทรุดตัว บริเวณ center ซึ่งเป็นจุดสังเกตของใบหน้ามักจะเห็นก่อน 25 ขึ้นไปใต้ตาเริ่มลึก
ค่ะ
หน้าเริ่มตกเริ่มทรุดบริเวณไขมันบริเวณหน้าแก้มอะค่ะก็จะเริ่ม loss ไปหน้าเริ่มตกขึ้นอะก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าหน้าเราดูไม่สดใสดูไม่สดชื่นเหมือนสมัยตอนที่อายุน้อย บริเวณใต้ตากับหน้าแก้มนะคะหมอจะแก้ไขไปพร้อมๆกัน เพราะว่าเวลามีปัญหามันมักจะมีปัญหาพร้อมๆกันก็
แล้วอย่างนี้สามารถฉีดแบบอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวได้ไหมคะ
อาจจะต้องประเมินเป็นเคส by case ก็ mid face ดีอยู่แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขแค่ใต้ตาได้เวลาที่มีปัญหาใต้ตาลึกเนี่ยมักจะมีปัญหา mid face ร่วมด้วย ถ้าเราแก้แต่ใต้ตาอย่างเดียวเราไม่แก้ mid face เกิดอะไรขึ้น บางทีผลลัพธ์มันอาจจะดูแบบไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าคนไข้มีปัญหาทั้งสองจุดควรจะแก้ไขไปพร้อมๆกัน เราแก้ไขบริเวณ mid face ร่วมด้วยอะค่ะ มันจะทำให้หน้ามัน support คือยกขึ้นบริเวณร่องแก้มก็ดูดีขึ้น
อืม
เพราะเวลาที่เราแบบ volume ตรงบริเวณตรงกลางแก้มมันหายไปหน้ามันจะทรุดตกลง เกิดเป็นร่องแก้มพับทำหนึ่งอย่างได้ผลลัพธ์หลายอย่าง ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับการแก้ไข แล้วก็เป็นจุดที่เป็น magical point คือฉีดไปแล้วหน้าเปลี่ยน
แล้วมันจะมีผลเสียอะไรบ้างไหมคะถ้าแบบเราไม่ได้ฉีด
ถ้าสมมติว่าเราไม่รีบแก้ไขอะค่ะ แน่นอนว่าคนเราแก่ขึ้นทุกปี ทุกปีเนี่ยกระดูกทรุดลงตลอด
อ๋อ
ในอนาคตอาจจะต้องใช้จำนวน cc ฟิลเลอร์ที่มากขึ้น หรืออย่างเลวร้ายที่สุดแย่ที่สุดก็คือไม่สามารถฉีดแก้ไขได้
อ๋อ
ก็จะต้อง step ไปเป็นการผ่าตัด
ทำไมถึงบางเคสถึงต้องมีการฉีดยกหน้าด้วย
โอเค จริงๆ แล้วอะค่ะ บริเวณใบหน้าเราเนี่ย เวลาเรามี aging มันไม่ได้ aging เฉพาะจุด เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมีการตรวจร่วมด้วยเสมอว่าคนไข้มีภาวะใบหน้าตกร่วมด้วยหรือเปล่า ถ้าเราไปถมฟิลเลอร์ตรงกลางหรือว่าตรง center เยอะๆ เนี่ย ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นถ้าเราไม่แก้ยกหน้าก่อนเนี่ย ผลลัพธ์อาจจะดูไม่เป็นธรรมชาติ เพราะเวลาเราฉีดฟิลเลอร์เราต้องทำให้เวลา movement หรือคนไข้พูดหรือว่าขยับใบหน้ายังดูธรรมชาติอยู่
มันจะแบบกองอยู่ตรงนี้ที่เดียว
ใช่คือบริเวณ center เป็นบริเวณที่กล้ามเนื้อทำงานค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าบางท่านเนี่ยค่ะมีปัญหาภาวะหน้าตกร่วมด้วยเนี่ย ควรจะต้องยกพยุงใบหน้าขึ้นไปก่อนใช่
ยกค่ะ
แล้วเหลือร่องเหลืออะไรแค่ไหน แล้วก็ค่อยแก้ไขเป็นเคสๆมันจะช่วยลดฟิลเลอร์บริเวณตรงกลาง ใต้ตาเต็ม ร่องแก้มเต็ม หน้าแก้มเต็มแล้ว ใบหน้ายังดูกระชับขึ้น